ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเจังโอคนเดิมฮะ วันนี้ผมจะมาแจกแอปดีๆนะฮะ ผมเจอมานะ นี่แอปตัวนี้ฮะ มันสามารถโหลดเกมที่อยู่ในตัวมันอะโกงทุกเกมเลยครับ ทุกอย่างทุกอย่างทุกเกมที่อยู่ใน Play Store อะถ้าทุกคนโหลดในแอปนี้ มันจะโกงหมดฮะ ยกเว้น Free Fire นะ มันโกงไม่ได้ โอเค ผมจะทดสอบให้ดูฮะ กดเข้าไปสิ คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยครับ เดี๋ยวก่อนนะ รอมันเข้า เดี๋ยวก่อนนะ ผมเปลี่ยนที่ก่อนฮะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับ ผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้ลืมเปิดเน็ตครับ รอก่อน ทุกคนอยากได้เกมอะไรก็มีหมดนะนั้นมันดูเครื่องแนะนำเนี่ย Roblox ก็มีครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรมากทุกคนก็อ่านดูได้ฮะ มันจะมีให้ดู ขอโทษนะฮะ นี่ ลองทดสอบกับเกมนี้ดูครับ โอเคครับ ทุกคนดู ดูนี่ มันจะมีมอดเขียนอยู่บอกว่า นี่ฮะ ตรงนี้ อย่างเส้นตัวนี้ฮะ มันเป็นมอดเงินฮะ มันก็จะเขียนบอกว่ามอดเงินจำนวนมากฮะ ถ้าคุณอยากได้ก็คุณก็โหลดเลยฮะ อย่างเช่นกดตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ย แล้วทุกคนก็รอครับ แต่ว่าผมจะไม่โหลดนะ ถ้าทุกคนต้องการโหลด ถ้าทุกคนต้องการหยุดก็ เดี๋ยว กดไปตรงนี้เลยฮะ กดตรงนั้นเลย มันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณอยากโหลดต่อก็ให้กดตัวเนี้ย แต่ถ้าทุกคนต้องการจะลบทิ้งเลยก็ ถ้าทุกคนต้องการจะลบทิ้งก็ กดกากบาทนะ เห็นไหมนี่อันนี้ให้กดมาเลยครับ โอเค ผมไม่เอาอะถ้ามันขึ้นแบบนี้ฮะ เนี่ยผมไม่ต้องการจะโหลดแค่ให้ทุกคนดูฮะ ก็กดข้างบนเลยฮะ กดติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กดลบเลย แล้วก็เสร็จฮะ แค่นี้ มันมีทุกเกมแน่นอนนะ งั้นเดี๋ยวผมจะหา เกมอะไรสักอย่างฮะ เกมนี้ก็มีฮะ นี่ เพียบเลย เนี่ย ไม่จำกัดเงินครับผม เห็นไหมครับ มีเพียบเลยครับ ถ้าต้องการโหลดแบบธรรมดาก็ง่ายๆครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดโหลดเลยครับ นี่เป็นการโหลดแบบปกติ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากมายฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนลิงก์โหลดแอปนี้ก็จะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ